ดีค่ะ หวยลาวพัฒนาค่ะ หวยลาวพัฒนา วันที่26ค่ะ ที่26เด่นให้6กับ7กับ8กับ9จ้ะ มาทั้ง6ทั้ง8ทั้ง9เข้า8 5ล่างตัวเน้นๆตัวเด่นๆให้เลยจ้า อันนี้ก็มา ถ้าเรามาจับกันเนาะพี่น้องเนาะทางนี้ก็มี5เนาะแต่ว่าเด่นไม่มี5ก็เลยไม่ได้จับไง ก็เลยเป็นนี่แหละผิดตัวนี้ผิดตัวนี้6กับ5มาจ้ะ6กับ5มาแต่9 9ก็มีค่ะแต่ไม่ได้เอามาใส่ถ้าเอามาใส่นะโอ้รวยเลย ออกตัวนี้เนาะ8ล่าง8 5ล่างนี่ค่ะ5 9บน เข้า8 5ล่างนะ5 9 6ไม่เข้าค่ะรอบก่อนมันเข้าเด้อรอบก่อนเข้า นี่อันนี้ของรอบก่อนเนี่ยค่ะ ของงวดวันที่23มันเข้าตัวนี้ อันนี้นี่เห็นไหม อันนี้เอาสูตรเก่านั่นแหละมาทำค่ะเนาะ สูตรนี้ยังมาเข้า85อยู่นะเด่นก็ยังมาอยู่จ้า มาตามปกติมาดูงวดนี้กันค่ะ งวดนั้นผ่านไป งวดนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ เดี๋ยวนะ ที่28นะหวยลาวลงหวยลาวก่อน เด่นก็ต้องมาก่อนใคร สูตรเก่าแบบเก่านะคะ เด่นมา8 9ว่านี้เด่นให้8กับ9เด่นกับ9 8กับ9นะ นะ ว่าเด่นหลายตัวเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ จับคู่สามตัวก่อนเนาะ เอาสองตัวก่อนบ่ สองตัวก็คือ 98 98 90 91 80 81 เลขสามตัว มักบ่ค่ะเลขงวดนี้ เลขงวดนี้ออกมาแบบนี้เด้พี่น้อง เลขงวดนี้ออกมาแบบนี้ ไม่เอา ไม่เอาพวก จ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า งวดนี้ห้าชุดจ้า 2 4 2 4 5 มันได้ห้าคู่เพราะอะไร เพราะว่ามันซ้ำกันจ้า เก้ามันซ้ำกันพี่น้อง ซ้ำกันสองตัวก็เลยได้ห้าคู่ คันมันบ่ซ้ำกันก็ได้หกคู่เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดไปตามสูตรจ้า สูตรเก่าค่ะ สูตรเก่า สูตรที่ว่า 7772 นั่นแหละ มันเข้า 727 นั่นแหละค่ะ แล้วก็สูตร 85 เมื่อกี้นี่แหละค่ะ นี่แหละ ตัวที่ออกให้ดูเด้อ ออก 098596 ที่26เนาะ อ๋อบัดนี้งวดใหม่เลยเด้อพี่น้องงวดนี้เด้อบัดนี้เด้อ งวดที่28นะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ แคปหน้าจอจ้ะแคปหน้าจอ สูตรเก่าเวลาเดิม ไว้เป็นเพียงแนวทางนะคะฟังคำเตือนทางช่องค่ะ ทางช่องเป็นเพียงแนวทาง ไม่ได้สนับสนุนการพนันจ้ะใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และรับซื้อรับฟังด้วยค่ะแนวทางนะจ๊ะแนวทาง แคปหน้าจอจ้า สูตรเก่า เมื่อกี้เด่นให้หลัก8จ้ะ แล้วงวดนี้จะเด่นให้ตัวนี้แหละเหมือนเดิมนั่นแหละไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะ เมื่อกี้นี่เด่นมาตั้งหลายตัวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้มาหลายตัวจริงๆมา6มา8มา9มาครบนะพี่น้อง5ก็มาเนาะ มาครบหมดเลยทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องโอ้โทษโทษโทษทั้ง3ตัวเลย มาครบหมดเลยพี่น้อง8 5 9 6 8 5 9 6แต่เด่นไม่มี5แต่ว่ามันมีมาจับคู่มามีนะคะ โอ้เซียนนี่เพิ่นถือกได้นี่พี่น้องท่านเฮ็ดแบบนี้ อ่ะ นี่แหละที่มันออกอะพี่น้อง ออกตัวนี้แหละ แนวทางค่ะแนวทางแคปหน้าจอจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้กิ้งกิ้งเหมือนเดิมนะคะจะได้เห็นคลิปใหม่ๆจ้า เอากันไปเรื่อยๆเฮงๆเด้อจ้าเด้อ หวยลาวพัฒนา28จ้า ย้ำที่28จ้าวันนี้ไม่มีนะพรุ่งนี้นะ สองทุ่มครึ่งค่ะแนวทางจ้า หวยมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณด้วยจ้าขอบคุณค่ะ ที่รับชมคลิปนะคะ FC ทุกๆท่านจ้า